มันต้องไม่ทำไหนทำอะไร
ทำปั่นไฟครับ ใช่
คนยิงกันคนยิงกัน
เอาพี่เจมส์เลย
โอ้ย
ยิงเลย ยิงพี่เจมส์ตรงนี้
พี่พี่พี่เอ๋ยด้วยพี่เอ๋ยด้วยพี่เอ๋ยยิงหนูพี่เอ๋ยกับพี่เจเป็นพี่เอ๋ยกับพี่เจเป็นพี่เอ๋ยกับพี่เจเป็น เราวิจัยมาแล้วว่าการมีปืนของของตีนี้ไม่ดี เนี่ยเห็นไหมนี่ขนาดไม่มีปืนก็ไปแล้วเนี่ยเห็นปะ
จ้าเอ๋ทุกคนและนี่คือสติกเกอร์ Patiiz วี สอง ลายใหม่แสนซนมากกว่าเดิม มีหลายท่ามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นแบบนี้หรือแบบนี้กำมันแล้วนะ ราคามันมี สามสิบห้า บาทได้ไปกดเล่นตั้งสี่สิบ ตัว รอช้าอยู่ใหญ่ ซื้อเลย
ยังคงเป็นผู้บริสุทธิ์ อุ้ยแต่หนูอยู่กับพี่เบสนะใช่อันนี้คือเกิดรวมเหรอ
เกิดไม่รวมแต่
เสียงเสียงชัดไหมตอนนี้
แคทครับ
เออเออ
กูเนี่ยไอ ไอซิงแม่งโลกโคตรง่ายเกมนี้เวลาเป็นนะ
ไอประตูนี้มันเปิดยังไงอะ
ไปไป
แปดหกสองสองแปดหกสองสองครับ
สี่หกสองสองสี่หกสองสอง
เดี๋ยวแปดหรือสี่
พี่ก็ต้องเลือกแล้วล่ะว่าพี่จะเชื่อใครโอ้พี่ไม่เชื่อหนูเฉยเศร้าอ่ะ
ไม่อันนี้เชื่อเชื่อน้องแพทไง
โอ้ยใครเพิ่งวิ่งผ่านไปตรงนี้เมื่อกี้เลยเพิ่งกินเลย
อะไร
เอ้า
เมื่อกี้มีคนกินเลือด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่พี่
โดนแน่ วางตัวตนของทุกคนยี่สิบวินาทีก็คือเราก็จะไม่สามารถรู้ได้เลย ไม่นะพี่ซิกแต่
ไอไอเจเป็นพี่ไอเจเพิ่งเพิ่งซื้อเปิงนี้มาแล้วมาถามเจนนี่ว่าได้จะให้
เรียบร้อยเลย
อาถรรพ์
ตัวโอ้โหแล้วเดินกันสองคนเลย
แต่พี่ยูหนีได้เหรอนี่
ไอ้หนุ่ม
เอาไม่ได้ตาย ไปซื้อของเล่นก่อน แล้วเราก็ต้องมีปืนว่ะที่นี่น่ากลัวชะมัด โอ๊ยไฟดับไฟดับ
มันต้องไม่ทำไหนทำอะไร
ทำปั่นไฟครับใช่
คนยิงกันคนยิงกัน
เอาพี่เจมส์เลย
โอ้ย
ยิงเลย ยิงพี่เจมส์ตรงนี้
พี่พี่พี่เอ๋ยด้วยพี่เอ๋ยด้วยพี่เอ๋ยยิงหนูพี่เอ๋ยกับพี่เจเป็นพี่เอ๋ยกับพี่เจเป็นพี่เอ๋ยกับพี่เจเป็น
เฮ้ยพี่เจมส์
เป็นอะไร
ไม่มันหนึ่ง
เฮ้ย
เป็นอะไร
พี่เจมส์
ไม่ได้เป็น
แล้วพี่จะยิงหนูทำไมล่ะ
ต่อยคุณทำไมต่อยพี่ทำไม
พี่ไม่ได้เป็น
ขอโทษ
พี่ยิงหลังหนู
เป็น
พี่เอ๋ยกับพี่พี่ดิบดิบอ่ะพี่เจมส์เป็น
ไปดีกว่า แย่เราไม่ได้ปั่นไฟด้วยอ่ะหยาบจัด เขาน่าจะไม่มาทางนี้ ไม่นะ
พี่เอ๋ยเลย
พี่เคซิกเป็นเอ้ยไม่ใช่พี่ดิบดิบอ๋อตายไปแล้วนี่หว่า
ตายแล้ว
โหวตผมเนี่ยอย่าโหวตผมอย่าโหวตผมเดี๋ยวผมโดนยิงตาย
แรกไง
อย่าโหวตผมครับทุกคนผมจะโดนยิงทีเดียวตายนะครับต้องยิงพี่เอ๋ยครับ
เต้ เป็นครับเต้เป็น
อ้า พี่เต้เป็นแล้วพี่ยิงหนูทำไมล่ะช่วยด้วยพี่โมเต้
จังหวะเมื่อกี้มันต้องช่วยแล้วอ่ะ
ไอ้เจมกูว่าแล้ว
โอ้ไม่ไหว
ปรับห้องก่อนนะ
ห้องนั้นแม่งยิงกันปุบปับปุบปับ
กูโดนข้อมูลนอกเกมปุ๊บกูก็จัดเลยแล้วกัน
ถามแทนนี่บ่อยด้วยอาถรรพ์ทำอะไรได้อาถรรพ์ทำอะไรได้
เออแล้วคือแบบโอ้โหยิงกันแบบ
โอ้มีแต่คนยิงกันเกิดด้วยกันแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องดื้อ
ไม่ละอาถรรพ์ทำอะไรได้สรุปเจม
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
นั่นแหละคือใช้ข้อมูลด้วยไอเจเป็นอย่างงี้เพราะว่าไปถามว่าอาถรรพ์ทำอะไรได้
อ๋อ
ทั้งทีมผมก็เลยยิงเลยแล้วกันไม่ไหว
อันนี้อันนี้คือ
ก็กูรู้มา
เลื่อนแล้วนะ
เออไปซื้อสนับมือมาต่อยกันแทนเนี่ย รู้ได้ไงว่าจะไม่หนุกเคยเล่นเหรอ
ชอบเลยถ้าปืนออก
ความสนุกของแต่ละตี้ก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วปะโอ้เหมือนนายจะเมาเราวิจัยมาแล้วว่าการมีปืนของของตี้นี้ไม่ดี เนี่ยเห็นไหมนี่ขนาดไม่มีปืนก็ไปแล้วเนี่ยเห็นปะ ไฟขับอ่ะขออนุญาตซื้อ ป้องกันตัวป้องกันตัวนะอันนี้ ดูต่อยกันอีกแล้วน่ะ
ใช้เป็นคนดีเปล่า
คนดีอะสิ
โอเคพี่โปรเทคแพทแล้วนะไปล่อได้
อุ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยตัดไฟ ไปซ่อมไฟสิหนุ่มวิ่งมาไหมทางนี้
พี่จะมาเนี่ยกดไอ้เปิดพัดลมอ่ะ
เปิดพัดลมอะไร ก็ต้องซ่อมก่อนมันเปิดไม่ได้กด อี ค้างแต่พี่เอกเดินเลยมาหน้านี้ไม่ยอมปั่นไฟ
พี่เอกไม่ยอมปั่นไฟพี่เอกไม่ยอมปั่นไฟทุกคนพี่เอกไม่ยอมปั่นไฟพี่เอกไม่ยอมปั่นไฟ
นี่ไงโต๊ะเพิ่งแตกเลยโต๊ะเพิ่งแตกสิบสี่วิเลยหนูว่าพี่เอกพี่เอกแน่นอน
พี่เอกพี่เอกเพิ่งกินพี่เอกเพิ่งกิน
พี่เอกเพิ่งกินจริงพี่เอกเพิ่งกิน พี่เอกกินพี่เอกกิน
มาดูชื่อมาดูชื่อน้องแพทเป็นคนทำ
น้องแพทก็แย่แล้ว
คนเช็คเหรอ
แพทเป็นคนเช็คแพทเป็นคนเช็ค
อ๋อโอเค
แพทได้ยินนะนินทาแพทอ่ะ ประกาศประกาศพี่ฮาร์ดล็อกเกอร์เป็น
อะไรอยู่ อะไรอยู่แบบเฮ้ย ใครกดอะไรตรงเนี้ยน้องแพทไงนี่ไง
พี่เอกจะฆ่าเราหรือเปล่าพี่เอกเมื่อกี้พี่เอกกินนะ
ไปแล้วไม่ไหวแล้ว
ขายอยู่เนี่ยเฮ้ย
น่ากลัวชะมัด
ไม่ไม่ไม่พี่เอก
นั่นไงแปลงร่างจริงด้วยพี่เอกแปลงร่างแล้วเมื่อกี้พี่เอกแปลงร่าง
ใช่หรอ
ใช่ หนีพี่แทน
พี่หนีอยู่พี่วิ่งแบบซอยยิกเลย
ซอยยิกจะหมดเฟสแล้วแต่พี่เอกชัวร์
เออ โอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะซื้อสนับมาแบบทำร้ายกันเลย
ได้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่พี่เอกพี่เอกอยู่กับกูเมื่อกี้
ทำไมปกป้องกันพี่เอาไปถึงโหวตพี่พี่เจม
อะไรวะเฮ้ยของจริงพี่เอกพี่เอกไม่ได้เป็นล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์
อุ้ยอยากซื้อ
เกิดอะไรขึ้นไงพี่
เมื่อกี้พี่เอกแปลงร่าง
ใครอะ
หนูเอง หนูไปเปิดทางให้ทุกคนเอง
แม่งเอ้ยชีวิตโคตรเศร้าบอกเลย เศร้า
แปลก
กดสลับของยังไงวะ
หนึ่งสองสามพี่ อ้าวทำไมพี่เจมโดน แล้วทำไมพี่เอ๋ยเดินตามหนูแบบนั้น
ดูว่า
อันนี้คือของของอันนี้คืออะไร
อ๋อได้เลย ของมันคือ
พี่มันคืออะไรอะ
อะไรวะมันคืออะไรอะ เราที่พี่ซื้อมาแล้วมันเขียนว่าอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะมันเอาไปทำอะไรอะ
หนูก็ไม่เคยซื้ออันนั้นมาเหมือนกันแฮะ
ทำอะไรไม่ได้เลย ไปด้วยดีกว่า
เม็ดเลียวสามแล้วนั้นหนึ่ง
คุณลุงไม่
นี่คือเอาเอารหัสไปใส่คอมเหรอ
อันนี้ต้องให้ยาลุงเขาแต่ถ้ารหัสก็ต้องซื้อในร้านค้าซื้อในร้านค้าแล้วก็มาตรวจ ตรงนี้มันจะตรวจได้อะรหัสมันอาจจะต้องปลดก่อนละมั้งในร้านค้ามันจะเป็นแบบรหัสถ้าเราเอามาปลดตรงนี้ได้มันก็จะเช็คได้ ใช่ อันนี้น่ากลัวแล้ว
ได้รหัสมาแผ่นหนึ่งอะ
ใช่มันต้องใช้หลายคนแบบว่า
สี่เว้นสี่เว้นหกเว้นหก
อ่ะแสดงว่าพี่เป็นคนดีแล้วเพราะถ้าผีจะเห็นทุกเลข
ไหนอะ
ตอนนี้ยังไม่มาเรามีเรามีแฟลช
ว่าเขามาหรือไม่มา
มันจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบวิ่ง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 อ่ะเป็นแบบระเรื่อระเรื่อวิ่งมาอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ อย่างนั้นเป็นระเรื่อระเรื่ออุ๊ยมาแล้วพี่ไป
นี่ไง
ไม่นะใครไม่รู้ค่ะพี่
อุ้ยป่ะพี่เอกพี่เอกอีกป่ะอันนี้เอาพี่เอก
ไม่ไม่ไม่พี่เอกไม่ได้เป็นผมผมอยู่กับพี่เอกผมจับตาดูอยู่
ขาดพี่เบสพี่เบสหายไปไหน
พี่เบสอยู่นี่พี่เบสอยู่หนู
อยู่กับน้อง
พี่เบสอยู่กับหนู ไม่ใช่พี่เบสอย่าทำพี่เบส ไม่ใช่พี่เบสพี่เบสอยู่กับหนูตลอดเวลา
อยู่กับน้องแพท
ที่สำคัญคือแม่งเอาเจมออกไปด้วยเจมอยู่กับกูตลอดเวลากูงง
ผมไม่ได้เป็นคนเอาพี่เจมออกพูดเลยพี่แพตตี้แล้ว
ไม่ใช่หนู
พี่เอกเป็นไง
พี่เอกเหมือนจะเป็น
เป็นคนบอกกู
ใช่เพราะว่าพี่เอกเป็น
ไม่ไม่แพทเป็นคนบอกพี่
ไม่มันกดไม่ได้อ่ะมึงแล้วแหละ มึงขึ้นบอกว่าอะไร
ไม่ มันจะมีขึ้นบอกไงว่าใครเป็นคนกดจะดูไง
ไม่แล้วมึงกดได้หรือเปล่า
ทะเลาะกันซะแหละอ๋อเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวที่เวซื้อมา แปะใครดีวะ
อ่ะเออสแกนไปเลย
ห้าตืดเจ็ดตืดแปดตืด
ห้าตืดเจ็ดตืดแปด
ตืด
แปดอะมี กูมีแปดกับหกสุดท้ายอ่ะ
ห้าสี่ห้าสี่แปด
ไม่ มีสองได้ไงมึงนี่แหละเป็น
เราแปะไว้แล้วเราแปะผู้ต้องสงสัยไว้แล้ว
ให้เร็วเข้า
ได้เลย
เหลือเกรดหนึ่ง
อันนี้อะไรอ่ะ
เสร็จแล้วพี่แทน นี่ไงเป็นตัวเลยพี่เอกอะ ไป พี่เอกเป็นตัวเลยหนูแปะเซ็นเซอร์ไว้
โอเคสวยสวยสวยลง
นั่นน่ะเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะเป็นตัวเลย อย่าบูลลี่ <laughs> ปล่อยหนูสิหนูอุตส่าห์หนีได้อะอะไรอะ
กับพี่เบสเป็นพี่เอกเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ไม่ใช่พี่พี่อยู่กับน้องแพท
ก็บ้าแล้ว
แพทตายไปแล้ว
หนูยังอยู่พี่เอกนั่นแหละ พี่เอกเป็นจริงของแท้
แจแล้วซื้อกุญแจแล้ว
ไปเลย
ทางออกอยู่ไหน
มันจะขึ้นมันจะขึ้นทีหลังมันจะขึ้นทีหลัง มันจะขึ้นทีหลังมันจะมีขึ้นอยู่ โอเค วิ่งไปพี่เอกเป็นอ้าวไม่
กุญแจมันหล่น
อ้าว
จบเลย
โถ่เอ้ย
เอาเดี๋ยวมันชนะได้ไงอ่ะ
เพราะว่าค่าค่าคนฆ่ากุญแจค่าคนมีกุญแจ
เอาหลอกค่าคนมีกุญแจชนะ
ใช่
ไงพี่เอกพี่เบส
เห็นไหมหนูบอกแล้วพี่เอกเป็นหนูแปะพี่เอกเป็นตัวเลยเมื่อกี้
โอ้โหคือแพทมันมึงเอาปืนกลับมาเถอะ
ไม่แล้ว
ไม่เลย
พี่พี่ยูพาหมูพี่เจมส์เพราะอะไรพี่
เออ
รอบหน้าผมเอาผมเอาเลยนะรอบหน้าผมซื้อสนับชิ้นแรกเลยนะ
อ่าอ่าอ่าเอาปืนใช่ไหมเอาไหม
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เอาไม่เอาปืนปืนปืนยังไม่เอาก่อน
เอาไม่เอานะไม่เอาโอเค
ไม่ไม่
นัวออกแบบฮะแบบวัด
หรือเอาสนับออกด้วยน่ากลัวชะมัด
ใช่พี่โดน
พี่พี่พยายามไปแก้ต่างให้เจมส์แล้วแต่ไปไม่ทัน
แต่พี่เอกกินเลือดตั้งแต่แรกเลย
ไอ motion sensor นี่คือแปะเห็นแล้วแบบพี่เห็นพี่เอกแปลงร่างอะเป็นตัวเนี่ย
แพทเห็นเป็น motion แต่
ไม่
พีกับพี่ยูเห็นเป็นตัวเลยอ่ะ
กูเห็นแปลงร่างแล้วต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ
ผีเมาตอนนั้นคือพี่เบสเหรอที่วิ่งผ่าน
ไม่รู้
แล้วผีคนไหนที่ผมอยู่ในซอกแล้วผมเรียกยูทางนี้
กูไงกูแล้วกูก็วิ่งตามเสียงแล้วโดนอะไรไม่รู้แชะแชะแชะตามทาง
แล้วผีตัวไหนมาแบบว่าไอ้นี่หนูอะแบบกั้น
พี่ไม่ได้บูลลี่มันกดตีไม่ได้น้องแพท
เอาเหรอหนูนึกว่าพี่บูลลี่
พี่พี่กดตีไม่ได้ไม่รู้เป็นไร
เออ
ไอ้ที่เดินถ่าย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 ตัวกูนะ
ที่กูถ่ายมึงอ่ะกูตีไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้กูเลย body block แม่งเลย